คนสภาวะส่วนใหญ่สภาวะดีขึ้นหมดแหละนะเพราะว่า ศรัทธาเราไม่ถอยความเพียรเราไม่ถอยนะ ศรัทธาไม่ถอยความเพียรไม่ถอยแล้วก็เห็นความจริง แล้วเรามีปัญญาเนี่ยปัญญารู้เห็น ทุกอย่างตามความเป็นจริงของโลกียะของโลกุตระ มีปัญญาทางโลกนะเข้าใจสภาวะ ของพลังงาน พลังงานไหลเวียนพลังงานเปลี่ยนรูปได้พลังงาน ชาร์จลงไปได้เหมือนแบตเตอรี่เห็นไหม รถเนี่ยที่รถไฟฟ้าเนี่ยวิ่ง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 ไปถึงเวลาก็ต้องไปชาร์จ แต่เดี๋ยวนี้เห็นไหม สมัยก่อนชาร์จแบตเตอรี่ต้องชาร์จสองชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ชาร์จห้านาที ต่อไปนี่มันจะชาร์จแค่ปึ๊บเดียวนะ ปึ๊บเดียว แล้วต่อไปแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จครั้งเดียวเนี่ยจะอยู่ได้โอ้โห หลายหลายเป็นเป็น อยู่ได้เป็นปีๆหรือว่าหลายๆสิบปีอย่างนั้น ไปเลย โดยที่มันจะมีตัว เรื่องของปฏิกิริยาฟิวชั่นฟิชชั่นอะไรต่างๆพวกนี้นะเอามาใช้เอาไปใช้ในระบบแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยนะ เห็นไหมสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ คือวิวัฒนาการที่มันจะมีต่อไปในภายข้างหน้ามันจะไปมันจะไป concern กันได้จะไปเนี่ย เข้ากันได้กับเทคโนโลยีใน อีกหลายๆปีข้างหน้า ตอนนี้ก็มีนะเขาเขาเริ่มทำกันนะ แบตเตอรี่แต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้สำเร็จแต่ว่าแต่ว่ามันจะสำเร็จแน่ๆแต่ตอนนี้ยัง เป็นแบตเตอรี่ที่ ใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ น้อยๆ ใส่เข้าไปในแบตเตอรี่แล้วชาร์จเข้าไปฟึบพอชาร์จเข้าไปฟึบปฏิกิริยามันจะทำงานฟึบไปเรื่อยเลย หมุนวนอยู่อย่างนั้นตลอดใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด มันจะหมดก็ต่อเมื่อ ไอ้ธาตุสารตั้งต้นตรงนั้นของมันนะหมดเชื้อหมดอะไรไป หมดหมดปฏิกิริยานะแต่ก็นาน เป็น หลายๆปี อันนี้ก็ เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็น แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเรา ก็พัฒนา มันมันจะเท่าทันกัน ก็อยากให้ทุกคนนะ ได้มาศึกษาด้วยเหมือนกันนะเรื่องของความรู้ตรงนี้ จะได้เข้าใจ อย่างจริงจัง ว่า เครื่องมือตรงนี้มันทำงานยังไงยังไงยังไง มาสเตอร์ใช้ เทคโนโลยีทางจิตวิญญาณแบบไหน เทคโนโลยีทางจิตวิญญาณของเราเนี่ย เริ่มต้นจากอะไรทำงานยังไง กระบวนการนี้ เราคงได้มีคอร์ส ทำกันเนาะ คอร์สได้สอนได้ทำกันตรงนี้ อ่ะ วันนี้ก็ ให้ทุกคน เข้าใจนะ ทั้งทางโลก เรื่องของพลังงาน เรื่องของปัญญา ในเรื่องของ ธรรมะ แล้วก็ทางธรรมก็เห็น ความว่าง ของจิตที่บริสุทธิ์ ธรรมธาตุรู้ จิตที่บริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ มันก็เป็น ธรรมธาตุที่ว่างที่มันมีอยู่แล้วนี่แหละนะเป็นแบ็คกราวด์ของทุกสรรพสิ่ง ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกันทุกคนนะอ่ะสวัสดี
เจ้าค่ะ น้อมนอบ ทั้งห้าสิบสามบ้าน ร่วมน้อมนอบ น้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์ น้อมนอบขอบคุณทุกๆธรรมธาตุทุกๆอนุภาพ ล้วนเป็นเหตุปัจจัยให้เราครอบครัว MSR สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม MSR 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 เจ้าค่ะ มุทิตาจิต น้อมเก็บกุศลใหญ่เนาะ เราได้มีโอกาสได้ฟังธรรมจากผู้จบกิจเจ้าค่ะ สาธุในบุญค่ะ แยกย้ายเจ้าค่ะ
MSR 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 น้อมน้อมรับบาร